สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเอกสารที่น่าสนใจมากชิ้นหนึ่งมาคุยกันนะคะ หัวข้อคือรถถังจิตรเมืองนนท์สุดยอดขวัญใจนักมวยโลก เราจะมาลองสำรวจกันดูค่ะว่า เอ๊ะ อะไรคือปัจจัยที่ทำให้รถถังเนี่ยครองใจแฟนมวยได้เหนียวแน่นขนาดนี้ทั้งคนไทยแล้วก็แฟนๆทั่วโลกเลย โอเค เรามาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ คือการที่นักกีฬาคนหนึ่งเนี่ยสามารถสร้างฐานแฟนคลับได้กว้างขวางแบบข้ามพรมแดนวัฒนธรรมไปเลย มันต้องมีอะไรบางอย่างที่พิเศษจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องฝีมือในสนามอย่างเดียวแน่นอน
ใช่เลยค่ะ ในเอกสารที่เราดูกันเนี่ยนะคะ ก็ชี้ไปที่ปัจจัยแรกเลยที่สำคัญมากๆ ก็คือสไตล์การชกของรถถังนี่แหละค่ะ คือมันดุดันมากเดินหน้าตลอดเวลา แบบว่าไม่มีถอยเลย
อ่าฮะ
ในเอกสารใช้คำว่าเหมือนรถถังจริง ๆ สมชื่อเลยนะคะ พร้อมบวกพร้อมแลกตลอด
ครับ จุดนี้สำคัญมากเลยคือเอกสารเนี่ยเขาระบุว่าสไตล์แบบนี้มันถูกจริตแฟนมวยต่างชาติมากๆ คือเขาอาจจะมองหามวยไทยในมุมที่มันตื่นเต้นเร้าใจเป็นความบันเทิงในสนามอะครับ
โอ้ค่ะค่ะ
ซึ่งอาจจะต่างจากมวยไทยสไตล์ที่เราคุ้นเคยกันที่อาจจะเน้นตั้งรับ เน้นจังหวะฝีมือมากกว่าหน่อย
เข้าใจเลยค่ะ
และก็ยังมีเรื่องที่เอกสารพูดถึง คือคางหินของเขา อันนี้ก็เป็นจุดเด่นมาก
ใช่ค่ะ ใช้ได้ยินบ่อยมากค่ะ
ๆครับ คือความสามารถในการรับอาวุธคู่ต่อสู้ได้แบบ ไม่แสดงอาการเจ็บออกมาเลยนะครับ มันอื้อหือสร้างความทึ่งเป็นภาพจำที่แข็งแกร่งมากๆเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ แสดงว่าสไตล์การชกนี่เป็นเหมือนประตูบานแรกเลยนะคะ ที่เปิดใจแฟนมวยต่างชาติ แต่ว่าในเอกสารก็ไม่ได้พูดถึงแค่นี้นะคะ ยังชี้ไปที่ปัจจัยที่ 2 ด้วย คือเรื่องของบุคลิกตัวตนของรถถังนอกสังเวียน
ถูกต้องครับ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน เอกสารหลายชิ้นพูดตรงกันเลยเรื่องความเป็นกันเอง ความนอบน้อมของเขา คือแม้เป็นแชมป์โลกแล้วแต่ก็ยังดูติดดินเข้าถึงง่าย
อืม
แล้วก็มีการยกตัวอย่างเรื่องราวชีวิตส่วนตัวที่อาจจะไม่ได้สบายมาตั้งแต่แรก ซึ่งมันทำให้คนทั่วไปรู้สึกเชื่อมโยงได้ง่ายขึ้นนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะทำให้ดูเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่แค่ยอดนักสู้บนเวที
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วเรื่องการแสดงออกถึงวัฒนธรรมไทยล่ะคะ อย่างการไหว้ครูสวยๆเนี่ย เอกสารได้พูดถึงบ้างไหมคะ
มีครับ มีการกล่าวถึงอยู่เหมือนกัน คือเอกสารมองว่าการไหว้ครูที่สวยงาม แล้วก็ดูแสดงออกถึงความเคารพมาก ๆ ของรถถังเนี่ย แม้ว่าคนไทยเราอาจจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ เราเห็นกันบ่อย
ครับ แต่ในสายตาชาวต่างชาติเนี่ย มันคือการนำเสนอวัฒนธรรมไทยที่มันน่าประทับใจมาก ๆ แล้วมันก็เพิ่มมิติความเป็นนักสู้ที่มีจิตวิญญาณ ไม่ใช่แค่แบบเคลื่อนจากต่อสู้ในสนามอย่างเดียว
อ่าฮะเข้าใจเลยค่ะ
ซึ่งสิ่งนี้มันก็ช่วยสร้างความผูกพันทางอารมณ์ได้ดีทีเดียวครับ
อืม ชัดเจนเลยค่ะ คือสไตล์การชกที่มันสะใจ บวกกับบุคลิกนอกสนามที่น่ารัก เป็นกันเอง แล้วก็มีความเป็นไทยมากๆ แล้วมีปัจจัยอื่นอีกไหมคะ ที่ในเอกสารบอกว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เขาดังขนาดนี้
มีปัจจัยครับที่มองข้ามไม่ได้เลย คือเรื่องของแพลตฟอร์มครับ
แพลตฟอร์มหมายถึงเวทีที่เขาชกเหรอคะ
ใช่ครับ เอกสารชี้ว่าการที่รถถังได้โอกาสชกในเวทีระดับโลก อย่าง ONE Championship เนี่ย ซึ่งเขามีการโปรโมทที่ดี มีการเข้าถึงผู้ชมทั่วโลกได้ในวงกว้างมากๆ
อ๋อค่ะ
อันนี้มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งเลยครับ ในการสร้างการรับรู้ แล้วก็ขยายฐานแฟนคลับของเขาให้มันกว้างขึ้นเร็วขึ้นมากๆ การนำเสนอเรื่องราว การตัดไฮไลท์การชกที่มันดูน่าตื่นเต้น ผ่านช่องทางต่างๆ เนี่ย มันช่วยตอกย้ำภาพลักษณ์เป็นนักสู้ขวัญใจมหาชนได้ดีเลยครับ
สรุปแล้วนะคะ จากเอกสารที่เราได้ดูกันมาเนี่ย ความนิยมของรถถังทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ย มันเกิดจากส่วนผสมที่ลงตัวมากๆเลยนะคะ ทั้งเรื่องสไตล์การชกที่ดุดัน บุคลิกนอกสังเวียนที่เป็นกันเอง เข้าถึงง่าย สะท้อนความเป็นไทย
ครับผม
แล้วก็ยังรวมถึงการได้อยู่ในแพลตฟอร์มที่ใช่ที่ช่วยส่งเสริม ช่วยนำเสนอตัวตนของเขาไปสู่สายตาชาวโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆ
ใช่เลยครับ มันคือการประสานกันของหลาย ๆ องค์ประกอบจริง ๆ ที่ทำให้เขาไม่ใช่แค่แบบนักมวยที่เก่งมาก ๆ คนหนึ่ง แต่กลายเป็นขวัญใจของผู้คนจำนวนมากทั่วโลกได้
เทศค่ะ
ครับ ซึ่งทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจน่าขบคิดต่อนะครับว่านอกจากเรื่องฝีไม้ลายมือในสนาม บุคลิกหรือว่าแพลตฟอร์มอย่างที่เราว่าไปแล้วเนี่ยมันมีอะไรอีกไหม ที่อาจจะเป็นองค์ประกอบที่มองไม่เห็น ที่มันสามารถยกระดับนักกีฬาคนหนึ่งให้กลายเป็นไอคอนที่แบบตราตรึงอยู่ในใจของผู้คนทั่วโลกได้อย่างแท้จริง อันนี้เป็นเรื่องที่น่าไปสำรวจต่อกันเองดูนะครับผม